อ่า ให้รูมใครครับหน้า Develop หรือว่าปรับปรุงภาษาไทยนี่ครับ ขึ้นปิดการใช้งานโมดูล ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ปิด ปิดไปก่อนนะครับ อ่า ปิดโปรแกรมไปก่อน แล้วก็ไปเปิด เปิดขึ้นมาใหม่ครับ Google แล้วก็ ไปสร้างเมลใหม่ขึ้นมานะครับ เพิ่มบัญชี อ่า สร้างบัญชีสำหรับฉันกับ Adobe เนาะ สร้างยังไงก็ได้ครับ อ่า อย่างเช่นผมสร้างให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ อ่า แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ สร้างเสร็จแล้วเราก็เปิด Adobe Creative Cloud นะครับ อ่า เปิดขึ้นมา แล้วก็ให้คลิกตรงนี้ครับ ให้ลงชื่อออกครับ ดำเนินการต่อ อ่า แล้วก็ไปเข้าเมลที่เราสมัครเมื่อกี้ครับ ดำเนินการต่อด้วยเมลที่เราสมัครครับ อ่า เสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมครับ อ่า หน้า Develop ก็ใช้งานได้ปกติครับ อ่า วิธีง่ายๆเนาะ